สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนทำคลิป แบบนี้กันนะคะ หลายคนน่าจะรู้แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้พี่เพลงมาบอกที่คนที่ยังไม่รู้นะ หนึ่งให้เรากดไปตรงทำคลิปนะคะ ว่าก่อนอื่นเราให้เราเข้ามาตรงแผ่นเสียงเสร็จแล้วก็บันทึกเสียงก็ได้ หรือว่าเราจะใช้เลย เสร็จแล้วก็แบบนี้หรือจะถ่ายอย่างอื่นก็ได้นะคะ กดค้างไว้ค่ะ ไม่ต้องค้างก็ได้นะคะ นะคะ ถ้าเรากดไปตรงนี้นี่เห็นไหมนี่มองมามุมขวาเนี่ยมุมขวามุมขวานะคะมุมขวากดไปที่ปัญหาเสร็จแล้วเราก็ใส่จุด เสร็จนี้ขยับให้เล็ก ไม่ต้องเล็กมาก แล้วทีนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ เราจะใช้เป็นจุดสีแดงปิดแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่มันยุ่งยากหน่อยนึงนะ หรือว่าแต่พี่เพลงจะใช้เป็นอีโมจิสีแดงแบบนี้นะคะ จะกลมกว่าและง่ายกว่านะคะ แต่ก็จะเสียเวลานิดหน่อยที่ไปหามา หรือว่าค้นหาก็ได้นะ ใครค้นหาได้ เสร็จแล้วก็ ใครก็จะใช้อันนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองว่า แล้วก็เขียนว่ากดจีโอ้ยโอเค แค่นี้ค่ะ พอเขากดเข้าไปก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะ ถ้าไปทำดูกันได้นะ บ๊ายบาย